อย่าแปลกใจ ที่ผ่านมานานเท่าไร กาลเวลา ไม่อาจหมุนหัวใจเปลี่ยนไปจากเธอ คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อใจ ผูกพันมีแต่เธอ แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเธอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานว่ารัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ เพราะใจที่มีเธอ ไม่มีแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันไม่ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ แล้วเพียงใจเดียว
ตรงนี้ลูกไปตรงนี้ เออตรงนู้นไปข้างในไปข้างในเออ
ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย และคงไม่มีใคร พรากใจดวงนี้ได้ไม่ว่าเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน แม้ฉันนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ เพราะใจที่มีเธอ ไม่มีแล้ว ใครจะมาเข้าใจ ฉันไม่ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธ รักเดียวใจเดียว ขอดูมือหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากครับ ฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ เพราะใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว ตอบแทนเธอ รักเพียงคนเดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีสีเพลงเลิกเลยนะ
ขอบคุณนะคะโอ้โหเพลงเพราะมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่านะคะช่วยเติมรอยยิ้มนะคะแล้วก็เสียงหัวเราะเสียงกรี๊ดนะคะให้กับแฟนคลับได้มีความสุขค่ะ
ครับ
แต่ว่านะคะตอนนี้คุณสิงโตก็ร้องเพลงนะคะให้กับแฟนคลับได้ฟังไปแล้วดิฉันมั่นใจว่าค่ะยังไม่จุใจนะคะแฟนคลับที่มาจากนะคะไกลๆกันทั้งนั้นเลยเออนะคะวันนี้นะคะแน่นอนเลยว่านะคะแฟนคลับของคุณสิงโตอยากจะฟังนะคะคำสัมภาษณ์นะคะที่บางท่านบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้เจอไม่ได้แบบชมติดตามนะคะวันนี้นะคะไหนๆเขาก็มารวมตัวกันเยอะมากมายฉันเห็นผิวชั้นสี่แล้วนะคะวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะคุณเรามาสัมภาษณ์คุณสิงโตเดอะสตาร์กันเลยดีกว่าค่ะพร้อมหรือยังคะ
ครับ อืมครับ อืม ครับ
พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะเราเข้าสู่การสัมภาษณ์เลยค่ะ
ครับ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็ทราบมาว่าคุณสิงโตเนี่ยเรียนหนักมากๆเลยนะหลายๆท่านก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้คุณสิงโตเรียนอะไรอยู่คะ
ครับ ครับตอนนี้ผมกำลังเรียนเอ่อนักบินนะครับตอนนี้เรียนนักบินอยู่ปีหนึ่งนะครับผมที่สถาบันการบินนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังเอ่อใกล้เขาเรียกว่าใกล้ขึ้นปีสองนะครับผมตอนนี้ก็ฝึกฝึกฝึกเอ่อฝึกระเบียบวินัยครับแล้วก็ตอนนี้ก็เรียนภาคทฤษฎีด้วยครับแต่ว่าหนักไหมหนักครับแต่ว่าสนุกครับสนุก
ค่ะฝึกเป็นนักบินใช่ไหมคะไม่ทราบว่าฝึกเป็นนักบินเนี่ยจะเอาไว้ขับเครื่องบินไปรับสาวๆคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ใช่ครับ ครับ ก็ <laughs> ก็เอาเวลาแฟนคลับแถวนี้นี่แหละ <laughs> ดีไหมดีไหม
ดีไหมคะ
อ่าครับผมครับ
ดี โอเคนะคะไหนๆก็เรื่องเรียนผ่านไปแล้วนะคะเรามาถึงเรื่องผลงานกันบ้างดีกว่าค่ะตอนนี้ไม่ทราบว่ามีผลงานอะไรที่จะให้กับแฟนคลับเนี่ยได้ติดตามกันบ้างไหมคะ
ครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะมีเอ่อกำลังจะทำเพลงครับทำซิงเกิลใหม่นะครับก็เป็นเพลงอีกอีกต้องบอกว่าอีกรูปแบบหนึ่งที่ที่สิงโตยังไม่เคยทำนะครับแล้วก็เป็นการห่างหายจากงานเพลงไปสักพักเหมือนกันครับผมนานเหมือนกันนะครับแล้วก็เอ่อก็ตอนนี้กำลังถึงขั้นตอนการเตรียมงานอยู่ครับก็น่าจะได้ฟังในอีกไม่ช้านี้ครับครับผม
ค่ะ ฉะนั้นนะคะใครที่บอกว่าเป็นแฟนคลับของคุณสิงโตต้องติดตามฟังนะคะแต่ว่าสำหรับเรื่องนี้เลยไหนๆก็มาในงาน Beauty Beauty ทั้งทีแล้วนะคะดิฉันมั่นใจมากๆเลยว่าหลายๆท่านต้องรอฟังคำถามนี้อยู่ค่ะคำถามนะคะง่ายๆเลยมีคนค่ะเขาอยากจะรู้ว่าถ้าพูดถึงสเปคสาวๆกันแล้วนะคะคุณสิงโต มีสเปคสาวๆในดวงใจยังไงบ้างคะใครอยากได้ยินคำตอบนี้ขอเสียงกรี๊ดหน่อย
จริงๆสเปคสาวของสิงโตก็อยู่ในที่นี่แหละครับแต่ว่าไม่บอกว่าเป็นใคร
อ่าไม่บอกว่าเป็นใคร
<laughs> อ่า ครับจริงๆก็เออสาวๆก็จริงๆก็ชอบชอบชอบผู้หญิงน่ารักครับ
น่ารัก
อ่าชอบผู้หญิงน่ารักแล้วก็ชอบคนที่เอาใจเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
หลายๆคนนี่เอาใจเก่งเลยนะคะคุณสิงโต
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือต้องก็ต้องเป็นคนที่ดูแลตัวเองเพราะว่าถ้าเขาดูแลตัวเองได้เขาก็ดูแลเราได้ด้วยใช่ไหมครับผม อ่า
จำเป็นไหมคะว่าต้องหน้าหมวยหน้าคมเซ็กซี่
อืม
หรือว่าแต่งหน้าเก่งๆโอ๊ยผม
แบบพิธีกรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เขินเลยไปต่อไม่ถูกแล้วค่ะ ไปต่อไม่ถูกเลยนะคะอยากจะให้นะคะคุณสิงโตช่วยเชิญชวนหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับแฟนคลับของคุณสิงโตที่บอกว่าอยู่บนชั้นสี่ชั้นสามชั้นสองนะคะยังไม่ได้ลงมาในงานกับ The Ultimate Beauty Solution Volume หนึ่งนะคะอยากให้คุณสิงโตช่วยเชิญชวนสักนิดค่ะว่าเป็นยังไงมีดียังไงทำไมถึงต้องมาในงานนี้
ครับผมก็สิงโตก็ขออนุญาตนะครับขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับ สาวๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็อยากจะให้มาจับจ่ายช้อปปิ้งในงานวันนี้นะครับเพราะว่างานวันนี้พิเศษเพราะว่ารวบรวมทุกอย่างที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะครับ คือมาที่นี่นะครับจบเลยไม่ต้องเดินไกลไปที่ไหนเลยนะครับ ก็เออฝากทุกคนด้วยนะครับแฟนๆแล้วก็ทุกคนที่กำลังอยู่ในที่เดอะมอลล์บางแคแห่งนี้เลยนะครับ ก็มาจับจ่ายที่นี่ได้เพราะว่างานที่นี่มีทั้งหมด เจ็ด วันเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับก็ใครสะดวกมาวันไหนเมื่อไหร่ก็ไปชวนเพื่อนมาก็ได้นะครับเออวันนี้เราซื้อแล้วแล้วพรุ่งนี้เราก็ไปเรียกเพื่อนมาซื้อด้วยกันนะครับ เป็นการเอ่อพาเพื่อนมาเที่ยวด้วยนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เรียกได้ว่านะคะมาในงานนี้ทั้งทีนะคะ ได้ซื้อสินค้าอย่างครบครันแล้ว และที่สำคัญค่ะ มีโปรโมชั่นมากมายเลยอาทิเช่นนะคะ โปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง และบางแบรนด์ค่ะคุณ เป็นแบรนด์ที่ดังๆ